ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ECLIPSIUM นะครับผมก็เกมนี้ผมไปเห็นใน Steam นะยังเป็นตัว demo อยู่นะครับ ก็ผมไปเห็นมาแล้วแบบภาพมันภาพมันแบบ แปลกๆแตกๆหน่อยนะทุกคนแล้วก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่แบบว่าไม่ได้ลงคลิปตั้งสามเดือนนะครับก็คือว่าอยู่ดีๆแบบคอมดับไปเลยนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะแจ้งนะครับก็คือ ก่อนหน้าเนี้ยผมอัดเกมนี้ไปแล้วแต่ว่าถึงระดับหนึ่งนะครับแล้วอยู่ดีๆแบบ ไฟล์เสียไปเลยครับก็คืออันนี้คือการเล่นรอบที่สองนะครับถึงตรงไหนเดี๋ยวผมจะบอกก็แล้วกันไป let's go เดี๋ยวถึงตรงไหนเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแต่ก็ยังเล่นไปได้ไม่ไกลนะครับ ถ้าเกิดว่า <laughs> ผมรู้มากเงี้ยไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็คือผมเล่นผ่านมาแล้วรอบหนึ่ง เห็นมือ มือสมจริงจัด หรือเปล่า เฮ้ยอะไรเนี่ย เออ หืมแสบตา ไม่เคยชินสักอาที โอเค ตรงนี้เล่นได้นะ นี่ เออ เดี๋ยวนะเอ้าเดี๋ยว เฮ้ย ทุกคน ตอนแรกอะที่ผมอ่านอะมันมีรูปโลกอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมมาหมุนเล่นน่ะ เอ้า เนี่ยเหมือน ห้องเนี้ยเหมือนแบบว่า เราป่วยเหรอหรือว่าเรา มีใครมาเฝ้าไข้เราอะเนี่ยมีถังออกซิจงออกซิเจนอะไรเนี่ย นี่ทำไมไม่เหมือนเดิมล่ะ นี่ไม่มีอะไรแล้วนะ ปกติตรงเนี้ยมันจะมีรูปโลกครับเราแบบเรากดคลิกคลิกคลิกเงี้ยมันจะหมุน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  โอเคไป เอ๊ะอ่ะเฮ้ย อ่ะเอ้า เดี๋ยวนะ เอ้า เอ้า ทำไมมาตรงนี้เลยล่ะแล้วก่อนหน้านี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ทุกคน ผมออกเข้าใหม่แล้วเขาไม่ เริ่มจากตอนแรกให้เราเลย โอ้โห ช่วงนั้นก็แบบ ตัดออกไปแบบไอ้นี่เหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้เปิดปิดได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเล่าไอ้นี่ก็แล้วกันนะครับ <coughs> ก็คือว่าพอเราเริ่มมาใช่ไหมเราก็อยู่ห้องนี่แหละ แล้วก็มีรูปโลกด้วยนะครับ ตอนแรกนะ แล้วก็ เจออะไรนู่นนี่นั่นมาสรุปว่าปรากฏว่าเราอยู่ในโรงแล้วก็ลุกขึ้นมาจากโรงนะครับ แล้วก็ <laughs> นั่งเรือ นั่งเรือมาน่ะ พอนั่งเรือมาเสร็จใช่ไหมครับ แล้วเรือก็หยุดกลางทะเลอ่ะ แล้วเราก็มาโผล่เนี่ย ห้องไอ้นี่แหละที่เราออกมาตอนแรกอ่ะ เออแล้วก็มาโผล่ที่นี่ ไม่เป็นไร เริ่มต้นจากตรงนี้ก็ได้วะ โอ้ยเซ็งอ่ะแล้วแบบที่ผมอัดไว้ไฟล์มันก็ แล้วไฟล์มันก็เสียด้วยอ่ะ ผมก็เลยไม่มี footage มาให้ทุกคนดูอ่ะ อ่า ตรงนี้ ผมอ่ะ หาได้ สองอันแล้ว นะฮะ นี่คือเราต้องลดลดระดับน้ำ ผมหาได้สองอันแล้ว แล้วไฟล์ก็เสียแถวๆนี้แหละ ไปเลสโซ นี้ไม่มีอะไร เอ้ย อย่าโดด อย่าโดดนะ ถ้าใครแบบดูแล้วมึนหัวก็ดูไกลๆหน่อยนะครับ ตรงโดดตรงเนี้ย ห้ามลงน้ำนะ มันมีอะไรตัวอะไรแปลกๆอ่ะ สาม สอง หนึ่ง ปั๊บ อื้อ ไป ไปเอาวาล์วที่สองกันครับ นี่นี่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ อื้อ อ๋อ นี่ไง อึ๊บ เอ้ย ยิบอายยิบ เอ้ย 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 เออ โห ไม่เคยชินเลย เอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอ้ย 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 โอ้ย โอ้ ไม่เคยชินเลยนะ อันนี้ผมรู้สูตรนะ อันที่สอง ไม่ใช่รู้สูตรหรอก ผมกดมั่วๆ ปั๊บ มันจะอย่างเดิมปะวะ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ กดนี่ไปหนึ่ง กดหนึ่งไปสอง อ่ะ เป็นไง ห้า ผ่านมาแล้วชิว ตรงนี้เปิดได้นะ อุอัก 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 ตรงนี้มีมาเชนเต้ด้วยแหละ หวังว่า รอบนี้ที่เล่น <laughs> มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือแปลงเปลี่ยนนะ <coughs> ยังโชคดีที่ว่าที่ว่า เขาเมตตาเราไม่ให้เราโดดกลับนะครับ ไม่งั้นนะโหงานหยาบเลยบอกเลย เอานี้มาใส่ ป๊าบแล้วก็หมุน แล้วก็กลับไปที่เดิม อ่าเราเรารู้แล้วไงตรงเนี้ย ก็แบบจะจะช่ำหน่อย ช่ำช่ำ ไม่สูงไปเปล่าวะ ยิบเอ๋ยยิบเอื้อเอ้า เอ้า เฮ้ย เอ๊ะ โดนอะไรอ่ะ <laughs> เราโดนอะไร <laughs> ห้องจุดเซฟเราเหรอเนี่ย นี่มีห่วงยางด้วยนะ ห่วงยางไม่รู้เป็นของของใครแต่ห่วงใยอ่ะ นี่เราหมุนไปกี่วาล์วนะสองใช่ไหม โอ้ยเริ่มใหม่อีก สองวาล์ว โดดผิดไง เราต้องลงไปต่ำกว่านี้หน่อยเนาะ ทำไมผมรู้สึกปวดตา ต้องดูไกลๆนะครับทุกคน จะได้ไม่ปวดตา นะปึ๊บ เออ ปึ๊บ แม่ เป็นไงเป็นไง เป็นไง ตรงนี้ต้องระวัง เป็นไงนั่นไงเอ้ยกระจึบ เอ้ย ไม่ตกใจไอ้เสียงเนี้ย อึ๊บกระจึบ ขอละกันป๊าบนี่ นี่แหละแถวแถวเนี้ยกระชึบ เนี่ยถึงตอนนี้ปุ๊บไฟเสียเลยต่อไปเป็นของใหม่แล้วนะทุกคน ต่อไปเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเจอ ปึ๊บ โอ้โห แต่น่าจะกลับไปที่เดิมเอาอันสุดท้ายกัน แต่ทำไมความรู้สึกผมถึงแบบ รู้สึกว่า อันสุดท้ายมันไม่น่าง่ายขนาดนั้นอะ <laughs> ไม่น่าได้มาง่ายๆมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นอะ ลงไปอีก ต่ำอีก อ๋อ ปวดมือ โดดตรงนี้ได้เลยไหม โดดตรงนี้ได้ น่าจะได้เลยนะ ตรงนี้ปะ เออชึบ เออ อึ๊บ โอ้โห ไปไงวะน่ะ ชึบ ต้องไปตรงนี้เหรอ ชึบ นั่นไง นั่นไง อึ๊บ เราไม่รู้เลยอ่ะว่าในน้ำมันจะมีอะไรอ่ะ ดูนะ อ้าว ชึบ อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะ อะไรวะ อะไรอ่ะ อ๋อเหล็กเหรอเอ้ย อะไรวะ เฮ้ย ทุกคนดู ภาพหลอกตา ภาพมันหลอกตาเรา ทุกคน ดู ดูมันทำ นั่นไง ภาพมันหลอกตาเราอะ มาไหนวะเนี่ย ดูไม่ออกสักอย่างเลย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรก่อน อะไร อะไรวะ ต้องเดินเข้าไปเหรอ เอ้า เฮ้ย ทุกคนผมหันซ้ายหันขวาไม่ได้อ่ะ อ๋อ ต้องหาทางเข้า อ้าว แล้วทางเข้าไม่ เราทาง อ๋อ นี่อ่ะ ใช่ไหม เอามา เอ้ย ต้องไปนี่เหรอ เออ หันได้แล้ว ต้องไปออกทางเดิมใช่ไหม เราจะออก หรือเราจะเข้าหรือยังไง นี่เปล่า นี่ปะ นี่ไง นี่ไง หายไปแล้ว อันสุดท้าย มานี่ก็ได้นี่ว่ะ ข้างล่างตู้คอนเทนเนอร์อย่างเยอะอะ ต้องดูไกลๆเอาอะทุกคน ดูใกล้ๆมันดูไม่รู้เรื่องอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้ ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม ออกไปหมดหรือยังน้ำอ่ะ มันมีตัว เอ้ย ออกไปหมดแล้ว เดินยาวๆ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ โหยิ่งเดินยิ่งมืดอ่ะ โอ้โห ใช้ลงไปแค่ไหนก่อน เฮ้ยมันมีจุดอ๋อมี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 กำลังจะว่ามีจุดสิ้นสุดหรือเปล่า มันมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างไหมอ่ะ เปิดไฟก่อนนะ อ๋ออันนี้ปิดนี่ว่า จะไปไหนวะเนี่ย นี่หรอ ให้ไปไหนอ่ะ ให้ไปไหนอ่ะ อันนี้หรอ ใช่ไหมอ่ะ อ๋อมีทางลง เฮ้ยศูนย์วิจัยเหรอ โอ้โห กล่องอะไรอ่ะ นี่เสียงอะไร ให้ลงไปหรอ ขวดอะไรเนี่ย ให้ทำอะไรอ่ะ เปิดหน่อย อะไรวะเนี่ย ที่ไหนเนี่ย ฮะ เฮ้ย เทอะไรลงไปอ่ะ แป๊บแป๊บ อือหือมีคัสซีนด้วย เอ้ยเติมน้ำไม่ได้เทอ่ะ เลือดเหรอ เอ้า ไปไหนวะนี่ เอ้า เพลงกลับเหรอ มาแค่เนี้ย มาไหนอ๋อ นี่ไงครับทุกคนเรือที่ผมบอกน่ะ เราเดินออกมาแบบจากเกาะตรงนู้นน่ะ แล้วก็มานี่อ๋อน้ำมันเหรอ ผมก็คิดว่าเลือด แล้วไปเติมไหนอ่ะ เราจะมุ่งหน้าไปหาหัวใจเต้นตึบตับตึบตับ เออที่เติมน้ำมันก็ต้องอยู่ท้ายเรือสิเนาะ นี่ไง วาร์ปเรียบร้อยไป เดินต่อ อึ๊บ ซูเกโดซูเกโดข้าจะเป็นราชาโจรสลัด <laughs> ไปแล้วนะ หวังว่าเรือจะไม่ดับอีกนะ อะไรอ่ะ ท่าเหรอ ท่าไหน อ๋อ ไปก่อนนะเรือ เออเฮ้ย นี่สะพานทำไมแปลกๆอ่ะ ฮะ เออ จะตกไหมเนี่ย เดี๋ยวเลยชิดก่อนชิดก่อน ทุกคนสะพานมันแปลกๆอ่ะ เฮ้ยหัวจะจุ่มแล้ว เดินกลับดีไหม หัวจุ่มแล้วเนี่ย อือ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  ขึ้นไปบนผิวน้ำก่อนไหม เอ้า โอเคมาได้มาได้ เฮ้ย แปลกๆนะ บุ๊บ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 นี่เราอยู่ในน้ำเหมือนเนี่ย โอ้มิติวิศวงพิศวงจัด อ่ะ เอ้ย อ๋อนี่ไงเขาโหยังดีนะ เขาแบบ บอกตอน โอ้โหอย่างนี้เขามีภาพให้ดูอ่ะ ผมเมื่อกี้ไฟเสียดี โอเค นี่น่าจะจบตัว demo แล้วหรือเปล่าครับ เฮ้ย ใช่ไหม อ๋อจบตัว demo แล้วจริงด้วยนะ เฮ้ย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เหมือนว่าภาพจะแบบ แตกๆหน่อยนะทุกคนแบบภาพดูเป็นพิกเซลเลยอะแต่ก็ ระทึกใช้ได้นะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อ Eclipsium นะครับ ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับ ก่อนจะไปก็จะกลับนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นเกมอะไรนะทุกคน บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย ตึบตับ ตึบตับ <laughs>